สวัสดีครับ ผมไบร์ทจาก Asayhi Channel ครับ เดี๋ยววันนี้มา Preview Notebook กันอีกตัวนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่จากทาง MSI นะครับ เป็นซีรีส์ Bravo ต่อจาก Alpha นะครับ Alpha ที่ผม Preview ไปแล้ว ไอ้นั้นเป็น AMD Ryzen Gen 3 ตัวนี้คือใช้ CPU ตัวใหม่จากทาง AMD แล้วนะครับ ก็คือ AMD Ryzen 4000 Mobile นะครับ กับ Radeon RX 5500M Series นะ คือตัวนี้เป็น CPU Gen ใหม่จากทาง AMD อ่ะ พอมันมาเป็น Gen ใหม่ มันก็เป็นซีรีส์ Bravo นะครับ ในโมเดลตัวที่ผมถืออยู่เนี่ย ไอตัวเนี้ยคือ Bravo 15 นะครับ A4 DDR รหัสก็คือ 038TH นะครับ ตัวนี้ราคา 29,900 บาทนะครับ คุยกันอย่างไวๆเลยนะครับ ตัวนี้มันเป็นทรง Notebook ประมาณ 14 นิ้วนะครับ แต่ว่าได้หน้าจอ 15.6 นิ้ว ขนาดหน้าจอเนี่ยก็คือวัดจากมุมทะแยงนะครับ 15.6 นิ้ว เป็นความละเอียด Full HD จอ 120 Hz นะครับ เป็นจอ IPS ด้วย สาเหตุที่ว่ามันได้จอ 15.6 นิ้วในขณะที่ตัวเครื่องมันเหมือนจะประมาณ 14 อ่ะ เพราะว่ามันไม่มีnumpad ไม่มีตัวเลข 1-9 นะครับ ไซส์มันจะเหมือน GS43 ที่ผมเคยใช้อ่ะ คือทรงเดียวกันเลย แต่ว่าจะกว้างออกมาติดนึงนะครับ มันเอา body เล็กมา แต่ว่าขอบจอถ้าสังเกตเนี่ยคือมันจะเป็น thin bezel ก็คือบางมากนะครับ ขอบจอบาง มันทำขอบจอบาง 2 ฝั่งซ้ายขวาเนี่ยเพื่อที่จะขยายหน้าจอออกมาให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็จะได้หน้าจอ 15.6 นิ้วมา ตัวนี้นะครับโดยสเปคก็คือใช้ CPU AMD Ryzen 5 4600H นะครับ คือจะเป็น Ryzen 5 ที่เป็น 6 Core 12 Thread 6 Core 12 Thread เลยนะ แล้วก็แรมยังให้มา8 กิกเหมือนเดิมนะครับ เหมือนในตัว Alpha เลยคือเป็น DDR4 8 กิกนะครับ bus 2666 นะครับ การ์ดจอกราฟิกนะครับ เป็น Radeon RX 5500M นะครับ เป็น Radeon Mobile แล้วก็เป็น SSD ขนาด 512 กิกผมชอบมากเลยคือให้มาเยอะมาก แต่ว่าไม่มีฮาร์ดดิสก์มาให้นะ เป็น SSD M.2 นะครับ แถม Windows 10 Home ลิขสิทธิ์มาให้นะครับ อัปเดตกันยาวๆนะครับ มาดูพอร์ตกันบ้างสิ่งสำคัญเลย ด้านขวานะครับ พอร์ตแรกเป็น LAN RJ45 นะครับ เป็น USB 3.2 Gen 2 ทั้งหมดเลยนะ ทั้งแถบเนี่ยเป็น USB 3.2 Gen 2 นะครับ ซึ่งก็จะมี Type A อยู่ 2 อัน แล้วก็ Type C อยู่ 2 อันนะครับ แล้วก็เป็น Combo Jack นี่ Combo Jack 3.5 มิลนะครับ ไมค์บวกหูฟังนะครับ ก็คือใช้ headset อะเสียบนะครับ หรือใช้ Small Talk ก็ได้นะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ คือลดจาก Alpha 15 ไปพอสมควรก็คือเหลือแต่ HDMI อยู่พอร์ตเดียวแล้วนะครับ แล้วก็เป็นพอร์ตอะแดปเตอร์ต่อไฟตรง ตัวนี้หนักประมาณ 1.96 โลนะครับ ก็ถือว่ามีน้ำหนักอยู่ประมาณหนึ่ง แต่ว่า body มันเล็กลงเห็นไหม body มันเล็กประมาณนี้ คือด้วยความที่ body ข้างบนเนี่ยมันเป็นอลูมิเนียมนะครับ เป็นผิวโลหะเลยอะแล้วก็ปัดเสี้ยนนะครับ แล้วก็เป็นผิวด้าน ตรงตัวแผ่นรองคีย์บอร์ดก็เหมือนกันนะครับ เป็นผิวโลหะนะครับ คีย์บอร์ดไม่มีnumpad นะ มีไฟอยู่สีเดียวนะครับ ก็คือสีแดงนะครับ ไม่ได้ RGB นะครับ อันเนี้ยมีโลโก้ AMD กับการ์ดจอ Radeon ติดไว้ด้วย มาดูข้างหลังกันบ้าง ข้างหลังนะครับ ตรงนี้นะครับมันเป็นพื้นผิวแบบปัดเสี้ยนด้านเหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่ใช่โลหะนะครับ มันจะดูเหมือนโลหะสวยมากๆ แต่ว่าเป็นพลาสติกนะครับ ข้างล่างเนี่ยเป็นช่องดูดอากาศเย็นเข้านะครับ ส่วนความร้อนเนี่ยก็จะถูกเป่าออกไปทางข้างหลังเครื่องนะครับ ข้างหลังเครื่องก็คือไอ้ตรงสันจอเนี่ย เห็นไหมก็จะมี heat sink อยู่เห็นไหมครับ อันนี้เขาเรียกว่าฟินระบายความร้อนนะครับ มันก็จะถูกเชื่อมโดย heat pipe นะครับ ไปทางชิปกราฟิกที่มันอยู่ข้างหลังคอมตรงนี้เห็นไหม อันนี้เป็นเทคโนโลยีระบายความร้อน Cooler Boost 5 นะครับ จะสังเกตว่า heat pipe เนี่ยมีอยู่ประมาณ 5 เส้นนะครับ 5 เส้น คือฝั่งนี้ 3 เส้น แล้วก็ไอ้ตรงนี้อีก 2 เส้นนะครับ อันนึงน่าจะเป็น CPU อีกอันนึงอาจจะเป็น GPU นะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับ ก็เรียกว่าระบบระบายความร้อนของ MSI อันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ เย็นแน่นอนนะครับ ตัวจอนะครับกางได้ไม่ได้ถึง 180 องศานะครับ จะได้ประมาณนี้แล้วก็สุดแล้วนะครับ แล้วก็สเปคปกติทั่วไปนะครับ ตัวจอเนี่ยก็จะมีเว็บแคมมาให้นะครับ 1 อันอยู่ตรงนี้เป็นเว็บแคมขนาด HD 720p 30 เฟรมนะครับ แล้วก็มี Wi-Fi มีบลูทูธมาให้ตามปกตินะครับ ทีนี้เดี๋ยวลองไปดู performance กันว่ามันแรงขนาดไหน มันเอาไปทำงานได้ขนาดไหน เอาไปตัดต่อ เอาไปไลฟ์ เอาไป record หรือเอาไปเล่นเกมได้ประมาณไหนนะครับ อ่ะ อันนี้เปิดเครื่องให้ดูกันไวๆนะครับ สเปคนะครับ ดูเปิด Task Manager ขึ้นมานะครับ ตรงนี้จะเขียนว่า AMD Ryzen 5 4600H นะครับ with Radeon Graphics นะครับ CPU นะครับ เป็น 6 core 12 thread นะครับ 6 core 12 thread เห็นไหมไอ้12 ช่องเนี้ย GPU มี 2 ตัวนะครับ ก็คือเป็น GPU 0 RX 5500 Mobile นะครับ อีกตัวหนึ่งเป็น Vega Graphics ที่มันอยู่ในตัวของ CPU ตัวนี้นะ แรมมีมาให้8 กิกนะครับ ก็คือน้อยไปหน่อยนะครับ จริงๆ ควรจะให้มาสัก 16 นะครับ แต่ถ้าเกิดมันให้ 8 ผมแนะนำนะครับ ให้ไปซื้อเพิ่มเลยนะครับ ให้เติมเป็น 16 กิกเลยนะครับ เพราะว่าสล็อตแรมมันยังเหลืออยู่อีก 1 สล็อตนะครับ SSD ให้มา 512 กิกนะครับ ผมยังใช้ไปนิดเดียวอยู่เลยนะครับ นี่อยู่นี่ หรือว่า 480 กิกก็ไม่รู้ละมันอยู่ประมาณนี้ เนี่ยมีไดรฟ์เดียวนะครับ เป็น Windows นะครับ Windows 10 ลิขสิทธิ์แท้นะครับ ก็คือเราสามารถกดเนี่ยอัปเดต Security ตรงเนี้ยใน Windows นะครับปึ๊บ แล้วก็อัปเดตได้เลยนะครับ ถ้าเกิดใครไม่ได้อัปเดตก็มากดแถวๆเนี้ยมันจะมีให้กดอัปเดตดาวน์โหลด now อะไรอยู่ตรงนี้นะครับ ของผมอัปเดตแล้วก็เหลือรอ restart ส่วน driver อื่นๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการหาให้มันง่ายไวนะครับ มาที่ Dragon Center เลยครับ Dragon Center ของทาง MSI นะครับ อยู่ตรง Start นะครับ Dragon Center นะครับ เป็นซอฟต์แวร์ที่ MSI เขาลงไว้ให้อยู่แล้วนะครับ กดมาปุ๊บ อ่ะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ ซึ่งมันก็จะมีให้ Product Registration อะไรก็ว่ากันไปนะครับ เรามาที่แถบ Support ตรงนี้ ด้านซ้ายนี้ Support ปุ๊บ แล้วก็มีคำว่า Live Update ตรงนี้ Live Update กดปุ๊บ มันก็จะบอกหมดเลยว่าตอนนี้ที่ install ไปแล้วเนี่ยเป็น driver อะไรเวอร์ชันอะไรบ้างนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยถ้าได้เครื่องใหม่ๆเนี่ยตรงนี้มันจะถูกลงไว้หมดแล้ว แต่ถ้าเราอยากจะเช็คนะครับว่ามันอะไรมันหายไปบ้าง หรือว่าอะไรมันยังไม่อัปเดตกดสแกนครับ กดสแกนไปทีหนึ่งปุ๊บมันก็จะสแกน ว่าอะไรยังไม่ได้ลงอะไรขาด ถ้าเกิดใครไปลง Windows มาใหม่หรือใครรีเซ็ตเครื่องนะ หรือใครยังไม่ชัวร์ driver นะครับเนี่ยมันก็จะขึ้นมา เนี่ยผมยังไม่ได้ลง Mystic Light คืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน Nahimic Driver ก็ไม่ได้ลง Intel Wireless LAN Driver ก็ไม่ได้ลงนะครับ ก็กดติ๊ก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 แล้วกด install ตรงนี้ไปเลยนะครับ ตรงนี้ปุ๊บ แค่นั้นมันก็จะ installing ไอ้ที่ผมขาดหายไปให้ แค่นั้นนะครับ แล้วก็ restart คอมหนึ่งรอบคือจบนะครับ ให้ Dragon Center มันจัดการไป อ่ะ อันนี้ง่ายเลยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ลงเสร็จก็ restart คอมสักรอบนะครับ จบ เดี๋ยวไปดูผลการทดสอบกัน
นี่เป็นการ test MSI Bravo 15 นะครับ กับการไลฟ์1ช่องทางนะครับ ยังไงให้ลื่นที่สุดนะครับ มาดูนะครับ Setting บน OBS นะครับ stream ไปที่ YouTube นะ Output Streaming นะครับ อย่างแรกเรา test เป็น X264 นะครับ ก็คือใช้ CPU ในการประมวลผลนะครับ Bitrate นะครับ เป็น 12,000 นะครับ พอส่งไปที่ YouTube นะครับ Keyframe Interval เป็น 2 นะครับ CPU Usage Preset นะครับ ลองเป็น Faster ก่อนนะครับ ว่าจะไหวหรือเปล่านะ Profile เป็น Main นะครับ จูนเป็น Zero Latency นะครับ X264 Option Level เท่ากับ 4.2 นะกดโอเค กด Start Streaming นะครับ ตอนนี้นะครับ CPU นะครับอยู่ที่ประมาณ 60-70 นะครับ GPU หลักนะครับ หรือ Radeon RX 5500M นะครับ อยู่ที่ประมาณ 25%นะฮะ ส่วน GPU ของ CPU นะครับ หรือว่าเป็นการ์ดจอเสริมนะครับ AMD Radeon TM Graphics นะฮะ อยู่ที่ประมาณ 20%นะครับ ทีนี้มาดูภาพบนไลฟ์นะครับว่าเป็นยังไงนะครับ 1080 60 นะครับ นี่ครับจะเห็นได้ว่านะครับ ภาพเนี่ยก็พอลื่นๆนะครับ แต่ว่ามีบางช็อตที่กระตุกอยู่นะครับ เมื่อกี้มีเฟรมตกอยู่บ้างนะครับ แต่ว่าโดยรวมก็คือลื่นนะครับ คือช่วงไหนที่ CPU เนี่ยมันขึ้นไปสูงนะครับ มันจะกระตุกนะฮะเนี่ยนะครับ ช่วงที่กระตุกเนี่ยคือ CPU ขึ้นไป101นะฮะ เนี่ยครับ ช่วงกระตุก CPU คือขึ้นไป101นะฮะเนี่ย เห็นไหมนะครับพอ CPU มันลงมา มันก็จะกลับมาลื่นนะฮะ คือถ้าอยากให้ลื่นมากกว่านี้ก็คงต้องลองเปลี่ยนเป็น Profile Very Fast นะครับ ก็คือมันน่าจะลื่น 100% เลยนะครับ โอเค จากที่ลองเมื่อกี้นะครับ คือ faster เนี่ยมันยังมีบางจุดที่เฟรมตกนะครับ เนื่องจาก CPU เนี่ยมันขึ้นไปถึง101นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลองนะครับว่าถ้าปรับโปรไฟล์เป็น very fast เนี่ยจะมีปัญหาเรื่อง CPU ขึ้นไป 100% หรือเปล่านะครับ เนี่ยครับก็คือ CPU usage preset นะครับปรับเป็น very fast เรียบร้อยนะฮะเนี่ยนะครับกดโอเคนะครับ กด start streaming นะครับ CPU ก็อยู่ที่ประมาณ 55 นะครับถึง 60 นะครับ มีขึ้นไป 67 ด้วยนะ ก็คือน่าจะ 70 นะครับไม่เกินนะครับ GPU หลักนะครับ อยู่ที่ประมาณ 25% นะครับ ส่วน GPU เสริมนะครับ อยู่ที่ประมาณ 27% นะฮะทีนี้นะครับมาดูภาพบนไลฟ์นะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ HD 60 นะครับ นี่ครับ เห็นไหมฮะ ก็คือลื่นๆนะฮะ จริงๆมันก็ดูแบบ ช่วงไหนที่ CPU ขึ้นไปสูงเนี่ยมันก็ยังมีแบบรู้สึกได้ว่าเฟรมตกนิดนึงนะฮะแต่ว่าไม่เป็นปัญหานะครับ คือยังพอดูรู้เรื่องนะครับ มากกว่าที่เป็นโปรไฟล์ faster นะเนี่ยครับ เห็นไหมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ครับมาลองนะครับเป็น GPU encoder นะครับว่าจะลื่นมากกว่า CPU encoder หรือเปล่านะครับ เปลี่ยนนะครับจาก x264 เป็น H264 นะครับ bitrate แล้วก็เป็น 12,000 เหมือนเดิมนะครับ กดโอเคนะครับทำการกด start streaming นะครับ ตอนนี้นะครับ CPU อยู่ที่ประมาณ 20 นะครับมี 40 ด้วยครับ ก็คือแกว่งๆนะครับ แต่ว่านิ่งไปที่ประมาณ 24 ถึง 26 นะโดยประมาณนะส่วนการ์ดจอหลักนะครับ อยู่ที่ประมาณ 24%นะครับ ส่วนการ์ดจอเสริมนะครับอยู่ที่ประมาณ 21%นะครับ ทีนี้นะมาดูภาพบนไลฟ์นะฮะปรับเป็น Full HD 60 นะครับ จะเห็นได้ว่านะครับภาพก็คือชัดแจ๋วนะครับ ลื่นๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับคือการปรับเป็น GPU encoder เนี่ยคือมันจะกิน performance ต่ำกว่านะครับ คือ CPU เนี่ยอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 30%นะ คือดีมากครับ ดีเลยนะครับ สรุปนะครับการไลฟ์ที่ลื่นที่สุด แล้วกินทรัพยากรเครื่องน้อยที่สุดเนี่ยก็คือการใช้ GPU encoder นะครับ คือสังเกตได้ว่าการใช้ CPU encoder เนี่ยมันจะกิน CPU ค่อนข้างที่จะหนักนะฮะ กินไปเกิน 50%เลยนะครับ แต่ว่าถ้าใช้ GPU encoder เนี่ย CPU เนี่ยจะกินแค่ไม่เกิน 30%นะครับ แล้วการ์ดจอเนี่ยไม่ได้กินมากมายอะไรนะครับ การใช้ GPU encoder ครับดีที่สุดครับลื่นที่สุด กินทรัพยากรน้อยที่สุด setting ก็คือประมาณที่ทดสอบให้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นการ test Live บวก Record นะฮะ ต่อไปนะครับเป็นการ test Live บวก Record นะครับทำยังไงให้ Live ลื่นที่สุด แล้วกินทรัพยากรน้อยที่สุดนะฮะ อ้างอิงจากการ Live 1 ช่องทางนะครับ ก็คือ Live ด้วย CPU encoder เนี่ยใช้เป็น very fast เนี่ยมันยังลื่นนะครับ แต่ยังมีจุดที่กระตุกอยู่เล็กน้อยนะ เนื่องจากว่ามันกิน CPU ไปประมาณ 50%นะครับ ในขณะที่การใช้ GPU encoder เนี่ยกินทรัพยากรน้อยกว่านะครับกับการไลฟ์1ช่องทาง ซึ่งหมายความว่านะครับการไลฟ์บวก Record เนี่ยเราจะลองใช้ GPU encoder ทั้งคู่นะครับเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพนะครับสูงที่สุดนะครับโดยที่กินทรัพยากรน้อยที่สุดนะครับนี่ครับ setting บน OBS นะครับ Output Streaming เนี่ยก็คือใช้เป็น H264 นะครับ GPU encoder นะครับ bitrate เป็น 12,000นะครับ Recording นะฮะใช้เหมือนกันครับเป็น H264 นะครับ GPU encoder bitrate เป็น 25,000นะครับทำการกด Start Streaming Start Recording เลยครับ ตอนนี้นะครับ CPU นะอยู่ที่ประมาณ 24ถึง30 นะครับ โดยประมาณนะครับ GPU หลักนะครับอยู่ที่ประมาณ 40%นะครับ ส่วน GPU รองอยู่ที่ประมาณ 18%นิ่งๆนะครับ ทีนี้นะครับมาดูภาพบน Live นะครับ ปรับเป็น 1080 60 นะฮะเนี่ยภาพที่ Live นะครับก็คือลื่นๆ ไม่มีปัญหานะครับ การขยับ movement ต่างๆนะครับ ปกติดีนะฮะ การกิน CPU เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ การกิน GPU ก็น้อยเหมือนกันนะครับแต่เมื่อกี้นะครับจะเห็นได้ว่านะครับมีช็อตกระตุกหน่อยนึงนะโอเคประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับมาดูไฟล์ที่เรา record นะครับว่าจะเป็นยังไงนะคือภาพที่ได้ก็คือตามภาพที่อยู่ในไลฟ์เลยนะครับ ไลฟ์คือลื่นยังไงภาพก็ลื่นอย่างนั้นนะครับมันจะมีช็อตเมื่อกี้นะครับที่เป็น frame drop นิดหน่อยนะครับ สรุปไลฟ์บวก record นะครับการตั้งค่าแบบใช้ GPU encoder ทั้งไลฟ์บวก record เนี่ยก็คือจะลื่นที่สุดนะครับคือกินทรัพยากรเครื่องน้อยที่สุดนะฮะคือถ้าอ้างอิงจากการไลฟ์หนึ่งช่องทางเนี่ยถ้าใช้เป็น CPU encoder เนี่ยมันจะกินมากไปหน่อยนะครับถ้าใช้ GPU เนี่ยโอเคสุดครับประมาณนี้ อ้างอิงจากการไลฟ์1ช่องทางเนี่ยก็คือการใช้ GPU encoder เนี่ยจะกินทรัพยากรน้อยที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการไลฟ์2ช่องทางเนี่ยเราก็จะปรับให้มันกินทรัพยากรน้อยที่สุดครับโดยการ output streaming นะครับใช้เป็น GPU encoder นะครับ H264 นะครับ bitrate เป็น 6,500 นะครับเนื่องจากช่องทางแรกส่งไปที่ Facebook นะครับส่วน recording นะครับหรือว่าการไลฟ์ช่องทางที่2เนี่ยส่งไปที่ YouTube นะครับ bitrate เป็น 12,000 ซึ่งช่องทางที่2เนี่ยมันจะบังคับอยู่แล้วนะครับว่าเป็น CPU encoder นะครับหรือจะพูดง่ายๆก็คือนะครับตอนนี้เราใช้เป็น GPU encoder ส่งไปที่ช่องทางหลักนะครับส่วนช่องทางรองเนี่ยเราใช้เป็น CPU encoder นะครับ ทีนี้มาลองนะครับว่าภาพจะเป็นยังไงนะครับส่ง start streaming และ start recording นะครับเพื่อส่งภาพไปทั้ง 2 ที่นะครับตอนนี้นะครับ CPU อยู่ที่ประมาณ 55-60 นะครับก็คือแกว่งๆนะครับการ์ดจอหลักนะครับอยู่ที่ประมาณ 31-32% นะครับส่วนการ์ดจอรองเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 25% นะครับทีนี้นะครับมาดูภาพบนไลฟ์ทั้ง 2 ช่องทางนะครับว่าจะเป็นยังไงบน Facebook นะครับช่องทางหลักนะครับปรับเป็น 720p นะครับเนี่ยก็คือภาพที่ได้นะก็คือ ลื่นๆนะโอเคนะครับแต่ว่านะครับจะเห็นได้ว่า จะมีช่วงที่กระตุกอยู่นะครับก็คือช่วงที่ CPU เนี่ยกินไปที่ประมาณ 91% นะเมื่อกี้มีขึ้นอยู่นะครับ อาจจะเห็นไม่ชัดนะขออภัยนะครับแต่ว่าโดยภาพรวมมันอาจจะ work นะครับแต่มันก็มีช็อตที่ยังมีกระตุกอยู่บ้างนะครับตอนนี้ CPU ขึ้นไปที่ 91% นะครับส่วนไลฟ์ช่องทางที่2นะครับ ดูนะฮะ ลองขยับนะครับ นี่ครับ CPU นะครับขึ้นไปที่ 100% นะเมื่อกี้ แปลว่านะครับการไลฟ์2ช่องทางเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่น่า work นะฮะแต่ GPU นี่คือกินน้อยมากนะครับประมาณ 30% เองนะฮะสรุปนะครับการไลฟ์2ช่องทางนะครับมันมีช็อตบางช็อตที่ CPU เนี่ยขึ้นไปถึง 100% นะครับทำให้ภาพกระตุกนะฮะซึ่งมันหมายความว่าการไลฟ์2ช่องทางเนี่ยอาจจะไม่ค่อยไหวนะครับเพราะว่าการไลฟ์2ช่องทางเนี่ยมันไม่สามารถใช้ GPU encoder ทั้ง 2 ช่องทางได้นะครับคุณมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่เป็น CPU อยู่แล้วอ่ะคือ fix ไว้เลยนะครับเปลี่ยนไม่ได้ใช้ GPU ในการไลฟ์เป็น1ช่องทางกับอีกฝั่งหนึ่งก็คือปล่อยให้ CPU ทำงานไปนะครับแต่โดยรวมแล้วคือไม่รอดนะฮะ ต่อไปนะเป็นการ test ไลฟ์บวกเกมนะครับทำไงให้การเล่นเกมบวกการไลฟ์เนี่ยลื่นที่สุดนะครับ อ้างอิงจากการไลฟ์หนึ่งช่องทางกันเนี่ยครับ การใช้ CPU encoder เนี่ยภาพที่ไลฟ์เนี่ยค่อนข้างที่จะกระตุกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะลองข้ามมาที่การใช้ GPU encoder เลยนะครับ จะได้กินทรัพยากรเครื่องน้อยที่สุด แล้วก็มาลองดูนะครับว่าการไลฟ์กับการเล่นเกมมันเนี่ยมันจะไหวหรือเปล่า จะลื่นหรือเปล่านะครับ โอเค มาดูนะครับ อยู่ในเกม Overwatch นะครับ ตอนนี้นะครับ frame rate นะครับอยู่ที่ประมาณ 72 นะครับ นิ่ง ๆ เลย ตอนนี้ครับ CPU นะครับอยู่ที่ประมาณ 50%ขนาดว่ายังไม่ได้ไลฟ์อะไรทั้งนั้นนะครับ ยังไม่ได้ไลฟ์ออกไปนะครับ CPU ที่ประมาณ 50%นะครับ GPU อยู่ที่ประมาณ 80 การ์ดจอรองนะครับอยู่ที่ประมาณ 33%นะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ GPU เนี่ยกินไปที่ 80%แล้วนะครับ แต่เราอยากลองฝืนนะครับว่าถ้าอยากไลฟ์จริงๆอ่ะทำยังไงนะครับ มันจะไหวหรือเปล่านะครับ ดูจาก stat ตรงนี้แล้วเนี่ย CPU encoder นี่คือลืมๆมันไปได้เลยนะครับ ไม่มีทางนะครับ ไม่มีทางรอดเลยนะครับ เพราะว่า 50%เนี่ยมันไม่ไหวแน่นอน ปล่อยไปไลฟ์อีกนี่คือค้างแน่นอนนะฮะ เพราะฉะนั้นครับเรามาลองเบียดเบียดการ์ดจออีกหน่อยนึงครับว่าจะเป็นยังไงนะครับนี่ครับ output streaming นะครับเป็น H264 นะครับก็คือ GPU encoder นะครับ bitrate เป็น 12,000 ส่งไปที่ YouTube นะฮะกด start streaming ไปเลยนะครับ ตอนนี้นะ frame rate ในเกมมันอยู่ที่ประมาณ 60 ไปปลาย67ถึง68 นะครับ ซึ่งถือว่าโอเค เกิน 60 คือรอดนะฮะ CPU นะครับอยู่ที่ประมาณ 80 ถึง 100 มีขึ้นไปถึง 100 ด้วยนะครับ ผมเห็นอยู่เมื่อกี้ ส่วน GPU นะครับอยู่ที่ประมาณ 92%นะครับ GPU หลักนะ 92% GPU รองนะอยู่ที่ประมาณ 45%นะครับทีนี้นะครับมาลองดูในเกมนะครับ คือในเกมเนี่ยไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ คือลื่นนะครับเนี่ยเห็นไหมนะครับ frame rate เกิน 60 นี่คือไหวสบายนะฮะ มาดูภาพบนไลฟ์นะครับ ปรับเป็น 1080 60 นะครับ นี่ครับ ช่วงที่เล่น เห็นได้ชัดเลยว่าไม่ไหวนะ คือเครื่องนี้เอาไปไลฟ์เกมไม่ได้นะครับ CPU ขึ้นไปที่ 80 เลยเมื่อกี้นะครับ ส่วนการ์ดจอขึ้นไปที่ 96 ไม่รอดนะครับ แต่เล่นเกมนี่คือลื่นๆนะครับ สบายๆนะฮะ ประมาณนี้นะครับ โดยสรุปนะครับกับการไลฟ์บวกเล่นเกม Overwatch เนี่ยคือไม่รอดนะครับ คือเล่นเกมเฉยๆเนี่ยคือลื่นลื่นมากนะครับ สบายๆเลยก็คือ frame rate เนี่ยเกิน 60 นะครับ แต่ถ้าไลฟ์ไปด้วยเนี่ยคือภาพบนไลฟ์เนี่ยจะกระตุกยับเลยนะครับ แต่ว่าภาพในเกมคือไม่มีปัญหาเลยนะฉะนั้นไม่แนะนำนะครับกับการไลฟ์บวกเล่นเกม Overwatch นะครับ ต่อไปนะครับเป็นการ test ไลฟ์บวกเล่นเกม Dota 2 นะครับ อ้างอิงจากการไลฟ์หนึ่งช่องทางเนี่ยก็คือ GPU encoder เนี่ยก็คือลื่นที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ GPU encoder นะครับในการประมวลผลในการไลฟ์นะครับ อันนี้คือยังไม่ได้ไลฟ์ออกไปนะครับ frame rate เนี่ยอยู่ที่ 50 กว่าๆนะครับ แต่ว่าใน setting เนี่ยคือปรับเป็น best looking นะครับก็คือภาพสวยสุด ทีนี้เราจะลองปรับให้เป็น fastest ดูนะครับ ก็คือเอา performance เนี่ยให้สูงที่สุดนะครับ กด apply ตอนนี้นะครับ Frame rate นะครับอยู่ที่ประมาณ 60 59ถึง60 นะฮะ อันนี้คือ ยังไม่ไลฟ์ออกไปนะครับ ยัง frame rate ประมาณนี้เลยนะฮะทีนี้ลองกด ulti นะครับพอกด ulti ปุ๊บเนี่ย frame rate นะครับ drop มาที่ประมาณ 50 ต้นๆนะครับ CPU นะครับอยู่ที่ประมาณ 50-70 นะเมื่อกี้ขึ้นไปนะครับ ส่วนการ์ดจอนะครับอยู่ที่ประมาณ 30%นะครับ ส่วนการ์ดจอรองเนี่ยอยู่ประมาณ 18%นะฮะ แต่ดูจาก stat แล้วเนี่ยมันดูไหวนะครับ แต่ว่า frame rate ในเกมก็คือมันไม่ถึง 60 อยู่แล้วนะครับ ถ้าเราลองไลฟ์ออกไปเนี่ยด้วย GPU encoder นะครับ ดูนะครับว่าจะรอดหรือไม่รอดนะฮะ bitrate เป็น 12,000 นะครับทำการกด start streaming นะครับ จากที่เห็นนะครับคือ frame rate เนี่ย drop มาที่ประมาณ 50 ต้นๆนะครับ 40 ปลายๆถึง 50 ต้นๆนะครับ เนี่ยยิ่งช็อตบวกกันนะครับ frame rate drop มาที่ 30 ปลายๆนะครับ 37 38 นะประมาณ CPU ครับขึ้นไปที่ประมาณ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่นี่คือยังไม่ได้บวกปะทะอะไรนะครับ ก็อยู่ที่ 50 แล้วนะครับ การ์ดจอหลักนะครับอยู่ที่ประมาณ 30%นะครับ ส่วนการ์ดจอรองอยู่ที่ 25%นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูภาพบนไลฟ์นะครับว่าเป็นยังไง 1080 60 นะครับ ภาพโดยรวมในไลฟ์แล้วเนี่ยก็คือดูได้นะครับ ดูรู้เรื่องนะครับ แต่ว่าเฟรมในเกมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะตกนะครับ ก็คือในเกมเนี่ยเฟรมได้เท่าไหนเนี่ยภาพบนไลฟ์ก็ได้เท่านั้นนะครับ สรุปนะครับกับการไลฟ์บวกเล่นเกม Dota 2 เนี่ยแค่เล่นเกมเฉยๆเนี่ย frame rate มันก็ได้ประมาณ 60 นะครับ ไม่เกินนะฮะ ตอนที่ไลฟ์ออกไปแล้วเนี่ยเฟรมในเกมนะครับ drop มาที่ประมาณ 40 กว่าๆนะครับถึง 50 นะฮะ แล้วในไลฟ์เนี่ยภาพที่ได้เนี่ยก็คือจะได้เฟรมเท่ากับ ภาพในเกมเลยนะครับ คือในเกมเป็นเท่าไหนนะครับ บนไลฟ์ก็คือเป็นเท่านั้นเลยนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยการเล่นเกมเนี่ยไม่ถึง 60 เนี่ยคือมันค่อนข้างที่จะ ไม่ work นะครับสรุปได้ว่าครับก็คือมันไม่ไหวนะกับการไลฟ์บวกเล่นเกมเนี่ย ถ้าเล่นเกมเฉยๆเนี่ยคือทำได้นะครับสบายๆนะครับ ประมาณนี้ มาที่ test อันแรกนะครับกับการตัดต่อวิดีโอ Full HD 60 นะครับบนโปรแกรม Vegas Pro นะฮะ เดี๋ยวทำการกด Play นะครับ เปิด Task Manager ครับนี่ครับ CPU นะครับอยู่ที่ประมาณ 23 ถึง 30% นะเมื่อกี้นะครับ GPU ทั้ง 2 ตัวนะครับ อยู่ที่ประมาณ 10%นะครับ ก็คือไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่นะครับสำหรับ GPU นะ คือจากที่เห็นนะครับก็คือ Play Preview เนี่ยสบายๆนะครับลื่นๆนะครับตัดต่อ Full HD 60 เนี่ยได้นะครับสบายนะครับ CPU ก็เต็มที่ก็ 40%นะครับเนี่ย 45%คือสูงสุดแล้วเท่าที่เห็นนะครับ GPU นี้มีขึ้นไปที่ 30%อยู่นะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาลอง 4K นะว่าจะไหวหรือเปล่านะครับอ่ะและนี่ก็เป็นโปรเจกต์ 4K 60 นะครับนี่มาดูนะครับว่า Play Preview จะลื่นไหมนะครับปึ๊บนะครับกด Play นะครับ ชัดเจนนะครับว่าไม่ไหวนะครับ CPU ขึ้นไปที่ 100%เลยนะครับ ส่วนการ์ดจอ 2 ตัวเนี่ยก็คืออยู่ที่ 10%กับ 12%นะครับ ซึ่ง ไม่มีผลอะไรนะครับ คือกิน CPU 100 เลย ก็คือไม่รอดนะครับ 4K 60 บนโปรแกรม Vegas Pro นะครับ ทีนี้ก็มาลองบน Premiere Pro นะครับว่า Full HD เนี่ยจะไหวหรือเปล่า แล้ว 4K เนี่ยจะรอดไหมนะครับ มาดูนะครับ ต่อไปเป็นการทดสอบ Play Preview นะครับบนโปรแกรม Premiere Pro Full HD 60 นะครับ อันนี้คือมีแค่ layer เดียวนะ ก็คือมีตัววิดีโอกับเสียงเท่านั้นนะครับ ไม่ได้มีแบบเอฟเฟกอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับอ่ะลองกด Play นะครับ กดดู CPU ครับ CPU นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 30 นะครับ 28ถึง30 เดี๋ยวดูช่วงตัดสลับกล้องนะครับ ปึ๊บนะครับ CPU ก็ยังอยู่ที่ 27%อยู่นะครับ ส่วนการ์ดจอเนี่ยก็คือตัวการ์ดจอหลักอยู่ที่ประมาณ 7%นะครับ ส่วนการ์ดจอรองอยู่ที่ประมาณ 27%นะฮะ เหมือนกับว่าตัวการ์ดจอรองเนี่ยก็ช่วย CPU ประมวลผลนะครับ Preview ลื่นๆนะครับ อ่ะทีนี้ครับมาลองดู 4K 60 นะครับบนโปรแกรม Premiere Pro นะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับอ่ะและนี่นะครับคือโปรเจกต์ 4K 60 นะครับบนโปรแกรม Premiere Pro นะครับ มาดูนะครับว่าจะลื่นหรือไม่ลื่นนะครับ กด Play ครับ เห็นได้ชัดนะครับ CPU ครับขึ้นไปที่ 100% นะเมื่อกี้นะครับ แต่ตอนนี้ลงมาที่ 70 นะฮะ ส่วนการ์ดจอหลักนะครับอยู่ที่ประมาณ 9%การ์ดจอรองอยู่ที่ประมาณ 30%นะครับ ก็คือเมื่อกี้ที่ขึ้นไป 100%เนี่ยคือช่วงที่ เปลี่ยนคลิปใหม่นะครับ ก็คือขึ้นคลิปใหม่เนี่ยจะขึ้น 100% นะ ถ้าเอาจริงๆอ่ะคือมันก็ค่อนข้างที่จะไม่ไหวนะ แนะนำให้ย่อไฟล์ก่อนแล้วค่อยมาตัดจะดีกว่านะครับ โดยสรุปนะครับของการตัดต่อเนี่ยก็คือ Full HD เนี่ยคือสบายนะครับ แต่ 4K เนี่ยคือไม่ไหวนะครับทั้ง Vegas Pro และ Premiere
อ่ะมาถึงช่วงสรุปนะครับ ไอ้เจ้า Notebook Bravo 15 ตัวนี้จากทาง MSI นะครับ เป็นยังไง คือตัวนี้มันเป็น CPU ตัวกลางๆนะครับ คือเป็น Ryzen 5 นะครับ เพราะว่าราคามันจะไม่ได้แพงมาก ราคาแค่ประมาณ 29,900 บาท โดยสรุปก็คือแรงกว่า Alpha 15 นะครับ แรงกว่า core thread เยอะกว่าแน่นอน สิ่งที่ต่างกันก็คือเวลาเรา live stream ถ้าเป็นตัวก่อนหน้านี้ถ้าเป็นตัว Alpha 15 เนี่ย แค่เราตั้งโปรไฟล์ถ้าเกิดใช้ x264 test นะ x264 option ใน OBS เวลาเราไลฟ์ออกไปตัว Alpha 15 เนี่ยมันจะล้นๆหน่อยพอมันเต็มปุ๊บมันจะกระตุก แต่ตัวเนี้ยมันยังลื่นอยู่หรือมีกระตุกก็คือมีกระตุกน้อยมาก คือมีแค่แวบเดียวแล้วก็ลื่นไหลไปแล้วนะครับ ดังนั้นตัว CPU เนี่ยโดยรวมก็คือแรงขึ้น พอ CPU แรงขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นการเล่นเกมเล่นเกมก็คือจะได้ frame rate ที่เยอะขึ้น แน่นอนนะครับ แต่โดยรวมถ้าเกิดว่าคุณจะเอาไปไลฟ์เอาไป record เอาไปไลฟ์ไปด้วยเล่นเกมไปด้วยไอ้ไลฟ์เล่นเกมด้วยเนี่ยผมไม่แนะนำแต่ถ้าเกิดเอาไปไลฟ์เอาไป record ต่อการ์ด capture จัดรายการธรรมดาทำได้สบายนะครับ โดยหลักการก็คือ คุณเอาภาระทุกอย่างไปลง GPU ให้หมด ใช้ AMD Encoder นะครับ AVC Encoder ของ AMD อ่ะใน OBS อ่ะคือใช้การ์ดจอประมวลผลให้หมดก็คือลื่นเลยจบทุกปัญหานะครับ เวลาตัดต่อนะครับ Full HD 30 60 สบายนะครับ ตัดต่อได้หมด 4K ไม่แนะนำนะครับ 4K ไม่แนะนำเหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าเครื่องจะสเปคสูงสเปคต่ำนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยแนะนำให้ตัด 4K จากไฟล์ Original 4K เอามาตัดเลยไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเอาไปทำการย่อไฟล์ หรือว่าเอาไปทำ proxy เอามาตัดที่เครื่องนี้ได้ ส่วนไม่ว่าจะเป็นความละเอียดไหน ถ้าเกิดตัดต่อเสร็จแล้วเวลา render ก็สามารถจบงานได้ แต่จะช้าหน่อยนะ มันเป็น CPU Notebook นะครับ ไม่ใช่ CPU PC ประมาณนั้นก็เรียกว่าทำงานได้ทุกอย่างนั่นแหละ แต่ว่ามันก็จะช้าเร็วตามความแรงของ CPU นะ นี่รุ่นกลางๆ Ryzen 5 แรงกว่า Alpha 15 ตัวเดิมที่ผม preview ไป ตัวนั้น Ryzen 5 3550H ใช่ไหม ตัวนี้ 4600H นะครับ6 core 12 thread โดย performance ก็คือตามที่ว่าไปแล้วนะครับ ลองดูลักษณะงานดีๆ ทำได้ทุกอย่าง ทำทีละอย่าง งานไม่ได้หนักมาก เล่นเกมได้กลางๆ ตัว body ก็ค่อนข้างคล่องตัวนะครับ ส่วนที่ติดก็คงจะมีแค่ อันนี้น่าจะแล้วแต่คนชอบนะครับ คือพอ body มันเล็กมันก็คล่องตัวใช่ไหมแต่ว่ามันตัด numpad ออก ผมเป็นคนที่ติด numpad ถ้าเกิดว่าชีวิตไม่มี numpad ตรงเนี้ย ผมรู้สึกชีวิตลำบากจะต้องมาคอยกดเลขที่มันอยู่ข้างบนนี้ แต่ข้อดีก็คือตัว body มันจะเล็กลง ใส่กระเป๋าสะพายกระเป๋าสลิงได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วน้ำหนักก็จะเบาลงด้วย แต่พอมันเล็กลงมันเล็กหดเล็กทุกอย่างปุ๊บ มันเอาพอร์ตหดลงไปด้วยนะทีก็คือพอร์ต Display Port ไม่มีแล้วเหลือ HDMI อยู่พอร์ตเดียว แล้วก็พอร์ต USB Type A เนี่ยมันกลายเป็น 2 พอร์ตนะครับ แล้วให้ Type C มา 2 พอร์ต <laughs> คือผมมาอยากได้พอร์ต Type A มากกว่านะครับ Type C เนี่ยจริงๆ ถ้าเป็นผมทุกวันนี้นะ ใช้น้อยมากนะครับ ส่วนใหญ่คือใช้สายแปลงเป็น Type A เอา Type C เนี่ยก็จะมีแค่เนี่ยเป็น external hard disk แบบเนี้ย มันก็ยังออกมาเป็น Type A อยู่ ถึงมันจะมี Type C ออกมาบ้างก็ตาม และที่อาจจะเซ็งหนักเลยก็คือไม่มีcard reader มาให้ <laughs> อันนี้เซ็งจริงๆ คุณก็ต้องไปพก card reader แบบนี้แล้วเป็น USB Type A อีกอันหนึ่ง ถ้าเกิดคุณว่าจะไปถ่ายคลิปวิดีโอ หรือว่าคุณจะเอามาตัดต่อในเครื่องนี้คืออ่ะดูนี่ ก็เสียบไปละ Type A 1 1 พอร์ตปุ๊บ แล้วพอมีเมาส์ปุ๊บ อ่ะ เมาส์อีก 1 พอร์ต หมดแล้ว USB Type A ของเครื่องนี้หมดแล้ว ถ้าเสียบ Handy Drive ก็ต้องเป็น Handy Drive Type C หรือต้องไปหา hub มาต่อเพิ่ม ถ้าเสียบ video capture แล้วถ้า video capture มันเป็น USB 3.0 ล่ะ ก็ต้องไปหาตัวแปลงไปหา hub USB Type C มาเหมือนเดิม คือผมบอกเลยว่าปัจจุบันนี้นะครับ USB 3.0 เนี่ยมันยังเป็นที่นิยมอยู่ เพราะว่า device อื่นๆเนี่ยมันยังไม่ได้ทำเป็นมาตรฐาน Type C ทั้งหมด โดยส่วนใหญ่เนี่ยมันยังเป็น Type A พอมันลดมาแบบนี้มันก็จะต้องเหนื่อยเพิ่มในการแปลง แน่นอนนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีอุปกรณ์ต่อพ่วงอย่างเช่นไอ้เจ้าเนี้ยการ์ด capture ของ Elgato HD 60S อย่างเงี้ยแล้วผมไปหาสายแปลง Type C มาเนี่ยเป็นหัว Type C แบบเนี้ย ก็สามารถเสียบต่อเข้ากับ Notebook ตัวนี้ได้เลยเพราะมันมี Type C เห็นไหม ปึ๊บ ก็ใช้ได้ คือคุณต้องดูดีไว้คุณดีๆ เวลาเจอ Notebook พอร์ตน้อยนะครับ แนะนำให้ซื้อ hub มาสำรองไว้ แล้วก็ดูว่าอุปกรณ์คุณจะต้องต่อพ่วงอะไรบ้าง อย่างผมเป็นสาย video creator อย่างเงี้ยคอนเทนต์มันจะต้องคิด กล้องมันจะต้องถ่าย ไอ้พวกเนี้ยสำคัญมากก็คือพวก SD card reader แล้วจะต้องเป็น SD card ใหญ่เต็มสล็อต แล้วก็จะต้องเป็นพอร์ตที่มีจำนวนมหาศาล เวลาต่อออกจอนอกบางทีต่อแค่จอเดียวผมไม่พอ ผมต้องต่อ 2 จอ ซึ่งไอ้พวกเนี้ยถ้าเกิดว่ามันมีมาให้มันจะมีประโยชน์นะครับ จริงๆ ฝากทางผู้ผลิต MSI นะครับ อยากใช้เอาพอร์ตพวกนี้กลับมาเหลือเกินนะครับ ผมจำได้ผมเคยใช้ GS รุ่นเก่าๆเนี่ยโอ้โหให้พอร์ต USB มาเต็มเลยแม่งชอบมาก นะ ผมก็จะติดเรื่องพอร์ตอยู่ทุกคลิปเลยนะครับ แต่โดย performance ก็อย่างที่ทำให้ดูนะครับ น้ำหนักรูปร่าง body อะไรก็ตามมาตรฐาน MSI ทำได้ดีอยู่แล้วนะครับ การระบายความร้อนก็ไม่ต้องห่วงอะไรนะครับ เย็นสบายนะครับ จะมีก็แค่การลง driver นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไปลง Windows เองไปลง Windows ตัวเถื่อนอะไรมาอย่างเงี้ยมันจะชอบมีปัญหาชอบจอฟ้านะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไปหา driver ที่มันไม่ถูกต้องมา แนะนำให้ใช้ Dragon Center นะครับ Dragon Center เนี่ยเข้าไปปุ๊บแล้วก็เลือกให้มันอัปเดตอัตโนมัติให้มัน search หา driver ที่มันเหมาะกับเครื่องนี้เลย Dragon Center เป็นซอฟต์แวร์ของทาง MSI ที่มันจะ search หารุ่น driver ให้พอดีกับตัวเครื่องนี้อยู่แล้วนะครับ ให้ใช้ของทางเขาไปเลยนะอ่ะสุดท้ายนี้มันคุ้มค่าคุ้มราคาหรือเปล่าขึ้นอยู่กับงานของคุณนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้ทำงานหนักขนาดผม เราต้องการ Notebook ตัวเล็ก สเปคกลางๆทำได้ทีละอย่าง แล้วก็ไม่ได้เป็นงานหนักอะไรมากไลฟ์ได้ตัดต่อได้เล่นเกมโอเค น้ำหนักไม่ได้เยอะไม่มีปัญหากับปุ่ม numpad ต่อเมาส์ได้ใช้ touchpad ได้ คีย์บอร์ดมีไฟตัวนี้ก็เหมาะกับคุณนะครับ ประกัน 2 ปี 29,900 บาทนะครับ ขอบคุณทาง MSI ที่ให้มาทดสอบด้วยนะ Preview ได้ประมาณนี้นะครับ ไปละ สวัสดีครับ ใครมีคำถามอะไรก็ทิ้งไว้ได้คอมเมนต์นะครับ แล้วก็ inbox เข้าไปในเพจนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ตอบให้หมดนะครับแล้วสวัสดีครับ